สวัสดีครับ สวัสดี FC จอห์นนี่มือปราบที่เคารพรักครับ
ครับ
ครับ
วันนี้กับบรรยากาศ ยามบ่ายสามนะฮะณทุ่งนาจอห์นนี่กับปู่ย่าด้วยกันนะครับ นะฮะ วันนี้ทำงานดกหญ้ากับแอด15 โลกับอาร์มนิรนาม
15 โล ใช่
มาพูดคุยกันตามภาษา ท้องทุ่งนา หลัง เมื่อท้องฟ้ากำลังมืดครึ้มนะฮะตอนนี้ดูท้องฟ้านะฮะ มืดครึ้มนะฮะไม่ได้ดกหญ้าในไรหรอวะอาร์ม ได้ไรแล้ววะ
ได้นี่ครับ
นี่ได้หญ้าไว้นะเอาออกให้เบิดนะหญ้าไว้หน้านะ
ครับผม
ในลานปู่ย่าก็มอบหมายให้อาร์มกับแอดเขาได้ทำงานอยู่ที่ทุ่งนาแอดก็ยังอยู่ที่นี่กับผมอาร์มก็ยังอยู่นะฮะ ก็เป็นคนสวนดูแลความสะอาดดูแลเรื่องการจัดสวน ดูแลเรื่อง หญ้าพวกนี้นะฮะ เฮ้ย แล้วเป็นไงมึง ดีขึ้นยัง ฮะ เอ้ยหมด
95%
ฮะ 95% เหรอ ลืมเรื่องราวอดีตไปยัง
5% ค่อยๆลืมแล้วครับตอนนี้
ค่อยๆลืม ฮะ
ค่อยลืมแล้วมัน
เหรอ
คือยังไงมันเริ่มแบบ สมองเราแบบมันไม่คิดละ
มันไม่คิดแล้วนะ
คือเหมือนกับแบบว่าเรามาเจอสิ่งที่ว่ามันเงียบมันสงบไม่มีใครมาวุ่นวายกับเรา
อ่า อ่า
ถึงเวลาเราทำงาน
อ่า
เราเลิกงานเราอาบน้ำเรากินข้าว
อ่า
เสร็จเราก็ดูโทรศัพท์นิดนึง
แล้วก็นอนพักผ่อน
แล้วก็นอนตอนเช้าตื่นมาอาบน้ำ มากวาดลานดูแล
แรดล่ะ
ต้นไม้
ผมสบายชิวๆครับ
เหรอแล้วตั้งข้างในกับข้างนอกเป็นไงต่างกันปะ
ต่างกัน
ข้างในกับข้างนอก
ข้างในหนัก
หนัก
แต่ข้างนอกนี่สบายบือ
สบายนะครับ แล้วถ้าให้เลือกได้จะเลือกอยู่ข้างนอกหรือข้างใน
อยู่ข้างนอกครับ
ข้างนอกเนาะอย่ากลับไปอยู่ข้างในอีกเด้อ
ครับผม
ข้างในนี่มันเป็นอะไรที่ มันถูกจำกัดด้วยสิทธิเสรีภาพหลายๆอย่างเนาะอยู่ข้างนอกก็ยังดีกว่า
ใช่
ฝากไปถึงน้องๆเยาวชนที่ดูคลิปนะฮะก็ นะครับข้างในบอกเลยแล้วฮะว่ามันเป็นเรื่องราวที่หลายๆคนเขาก็อยากอยู่ออกมาอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกถึงแม้ไม่มีกินไม่มีข้าวกินไม่มีเงินติดตัวก็ยังดีกว่าอยู่ข้างในนะฮะ แล้วมึงล่ะเรื่องอารมณ์เป็นไงดีขึ้นยังอารมณ์ความรุนแรง
ไม่มีแล้ว
อารมณ์นี่สำคัญนะเว้ยกูจะสอนกูจะบอกพวกมึงให้ เรื่องอารมณ์เรื่องสตินี่สำคัญเดี๋ยวกูจะขอยกตัวอย่างคดีหนึ่งเว้ย กูจะเล่าให้มึงฟังไม่รู้ว่าพวกมึงเคยได้ยินไหมไอ้ขอยกตัวปูละนอง ยิง5 ศพที่อุตรดิตถ์ เรื่องราวนี้มึงเคยได้ยินไหมเป็นคดีดังเมื่อปีก่อนๆนะ ยิงอยู่5 ศพ เคสนี้ต้องที่ขอยกตัวอย่างให้น้องๆที่รับชมคลิปฟังนะ มันเป็นเรื่องราวที่ จริงๆอะจากคำบอกของปุ๊นะ เขาบอกว่าถ้าเขาวันนั้นนะถ้าเขาถอยรถออกมาจากบ้านหลังเกิดเหตุได้เขายังจะมีโอกาสได้กลับมาหาเมีย ความเป็นผัวเมียลิ้นกับฟันมันก็ทะเลาะกันธรรมดาแต่ด้วยความโมโหอารมณ์รุนแรงวันนั้น ก็กราดยิงไปทั้งหมดตาย5 ศพ สุดท้ายศาลลงประหารชีวิตตั้งแต่ศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ แต่ด้วยความสำนึกของเขานะรับผิดของเขาเขาก็พร้อมเขาไม่ฎีกา ก็สุดท้ายก็ต้องโทษประหารชีวิตเป็นเรื่องราวที่หดหู่ด้วยอารมณ์สติเนี่ยแม่งถ้าย้อนกลับไปได้ทุกคนข้างในอยากย้อนกลับมาหมดอะอยากย้อนกลับมาแก้ตัวหมดอะ เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องราวต่างๆน้องๆหลายๆคนนะบางคนเกิดความโมโหเกิดความโกรธถ้าหยุดยั้งสติได้นะน้องนะเรื่องไม่เกิดนะน้องนะ ถอยได้กลับไปบ้านยอมแม่งยอมลดศักดิ์ศรียอมแม่งทุกอย่างก็ยังดีกว่าที่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้วความผิดพลาดมันเกิดและทำให้ได้รับผลกระทบต่อชีวิตตนเอง นะครับต่อชีวิตครอบครัว นะเหมือนมึงอ่ะมึงมาวันแรกมึงก็เหี้ยอะไรของมึงก็ไม่รู้ คิดถึงเพ้อหาเขา กูกลัวแม่งมึงไปฆ่าเขาไปฆ่าแกงเขา มึงมาอยู่กับกูนี่อยู่ในบรรยากาศที่แบบว่าเนี่ยแบบเนี้ยยังดีกว่าที่มึงจะต้องไป ติดคุกเข้าใจไหม โดนเรื่องโดนราวติดคุกนะเหมือนแอดเนี่ย แอดอาจจะชินบ้างกับการติดคุก
<laughs>
ฮะ
ก็ชินแล้ว
มีอะไรถ้าสอนเยาวชนสอนน้องๆที่เขาชมคลิปได้อยากจะบอกอะไรสอนเขาเตือนเขา
ก็อยากให้ทุกคนทำความดีครับ ก็อยู่กับครอบครัวอยู่ที่บ้านแล้วก็เชื่อฟังพ่อกับแม่แค่นั้น
เชื่อฟังพ่อแม่นะฮะ
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวฝนลินถ่ายมาเรื่อยๆเดินเก็บดิเก็บอุปกรณ์ ได้กล้องมาเรื่อยๆกล้องถืออุปกรณ์นี้ฝนมันลินเชิญครับเชิญมุมนี้ก็ได้ครับมาหน้าปู่ย่ามา นี่ครับยืนตรงนี้ กล้องถ่ายมาเรื่อยๆเลยครับบรรยากาศยามบ่ายๆนะฮะณทุ่งนานะฮะนักท่องเที่ยวก็เดินทางมาเรื่อยๆวันนี้นะครับทุ่งนาจอนนี่มือปราบอยู่ที่อุบลนะครับ ให้เห็นใบหน้าขององค์ปู่ย่าทำไงเด้อให้เห็นใบหน้าปู่ย่า ครับขอบคุณนะครับเป็นกำลังใจให้เด้อเป็นกำลังใจให้ครับ นี่พ่อนี่กกจานเนี่ย สั่นก็ไปเทไปมองเสาไฟฟ้าไป ครับครับขอบคุณครับมาแต่ยังมาไหน
มาจากสมุทรปราการครับ
โอ้สมุทรปราการเนาะขอบคุณนะครับที่มาเที่ยวทุ่งนาของจอนนี่มือปราบเนาะ
มาหลาย ไกลหลาย
ครับโอเคครับโอเคครับขอบคุณนะครับแลนด์มาร์กอยู่ทางหุ่นนะครับเด้อร้านอาหารร้านกาแฟอยู่ทางหุ่นเด้อนะครับ ได้เดินมาด้านนี้อันนี้แอดอาร์มมานี่นี่มาดูไอ้นี่ ครับฝนมาอีกแล้วนะฮะ แม่นบ่ครับ ช่วงนี้พายุเขาถอยอิดเขานี่เลยนี่กองไว้ก่อน นะฮะ นะครับฝากไปถึงน้องๆเยาวชนทั่วประเทศนะครับถ้าชมคลิปนี้นะพี่จอนนี่พยายามจะสอนน้องเรื่องการใช้สตินะฮะ การควบคุมอารมณ์ความรุนแรงนะฮะมันหลากหลายเรื่องราวและการรักษากฎหมายนะฮะ อยู่บ้านนอกยังดีกว่าอยู่ข้างในนะน้องนะเดี๋ยวเดินเข้าร่มก่อนวะ อ่ะกล้องมาดิตามมา ถ่ายให้เห็นองค์ปู่ย่าหน่อย มีโอกาสมาเที่ยวนะครับมากราบสักการะองค์ปู่ย่าของผมนะครับปู่ย่าศรีสุโธย่าศรี ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมานะฮะณทุ่งนาจอนนี่มือปราบอำเภอพิบูลมังสาหารแลนด์มาร์คอาคารไม้ไผ่นะฮะ ที่สร้างด้วยไม้ไผ่ทั้งโครงการนะครับสัมผัสบรรยากาศวิวท้องทุ่งนาฝนก็รินฝนก็ตกอีกครับ เอาอุปกรณ์วางเก็บแอดอาร์มมานั่งก่อน นะฮะ ไปภารกิจมานะครับก็อยู่นะฮะ จาก ชายที่เดินทางมาวันนั้นนะฮะด้วยเท้าเปล่า ออกจากเรือนจำมา ส่วนอีกชายคนหนึ่งก็มาหาโอกาสมาพึ่งพา ขอโอกาสปรับตัวเพื่อจะเป็นคนดีนะครับผมก็ให้โอกาสนะครับ เรื่องราวต่างๆประสบการณ์ต่างๆก็สอนกันไปอบรมสั่งสอนกันไป ก็เพียงอยากให้เขาเป็นคนดีในสังคมนะครับเป็นตัวอย่างที่ดีหลายๆคนกำลังติดตามเรื่องราวของผมเรื่องราวของแอด15โลเรื่องราวของอาร์มนิรนามนะครับ ว่าอาร์มนี่เขาจะสามารถปรับปรุงตัวเลิกเหล้าเป็นคนดีรู้จักทำการทำงานได้หรือไม่ ส่วนแอดนะครับก็เป็นการให้โอกาสนะครับซึ่งออกมาจากเรือนจำนะครับก็ได้รับงานได้โอกาสจากจอนนี่ได้ให้ที่กินที่อยู่ให้เงินทองใช้นะครับ ให้เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มใช้ให้ยารักษาโรคนะครับ กับบรรยากาศยามเย็นๆเอ๊ะมื้อนี้ มันยกยาได้กี่แปลงแล้ว
ได้หนึ่งแปลงครับ
มองได้ฟังไหน
ฟัง
ถ่ายให้ดูบรรยากาศทางนู้นหน่อยถ่ายดู วันนี้คือบรรยากาศเถียงนาผมนะฮะองค์ปู่ย่านะครับบรรยากาศองค์ปู่ย่า ตรงนี้จะมอบหมายให้แอดกับอาร์มเขาดูแลเรื่องสนามหญ้า <coughs> นะฮะ ส่วนเถียงนานี่ก็เอาไว้ให้นักท่องเที่ยวมานั่งพักผ่อนหย่อนใจ ส่วนแลนด์มาร์คก็จะอยู่ด้านนู้นนะฮะก็เป็นอาคารไม้ไผ่นะฮะ นะครับก็เป็นที่ทำงานของชายหนุ่มผู้หนึ่งนะครับ แอด
5 โล
แอด15 โลแอด15 โล นะฮะแอด15 โลวันก่อนแม่ก็มาหานะครับคุณแม่มาก็มาบอกข่าวร้ายแอดนะครับว่าคุณพ่อได้เสียชีวิตตอนที่แอดก็อยู่ในเรือนจำแอดก็เพิ่งทราบข่าววันที่แม่มาบอกเมื่อวานก่อนนะครับ
ใช่ครับ
นะครับก็ยังเสียใจกับแอดอยู่เหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรแม่ก็ฝากแอดไว้อยู่กับผมและแอดก็เขาอยากอยู่กับผมมาทำงานนะครับสำหรับท่านใดที่ครับชมดูเห็นความน่าสงสารนะครับอยากจะส่งเสื้อผ้าส่งของกินส่งของใช้มาให้กับแอดกับอาร์มนะครับก็ส่งมานะครับได้ที่ทุ่งนาจอห์นนี่มือปราบได้เลยนะฮะ บ้านนาแกตำบลละเวอำเภอพิบูลจังหวัดอุบล 34110นะฮะเผื่อท่านใดอยาก เมตตาเสื้อหล่อๆนี่ก็กางเกงที่จอห์นนี่ซื้อให้ใช่ไหม
ใช่ครับ
กางเกงรองเท้าที่จอห์นนี่ซื้อให้
ครับครับ
นะครับผมก็แต่งตัวคล้ายๆเขานั่นแหละครับ นะจังใดกับรักนะฝากด้วยนะน้องนะเรื่องราว ต่างๆ ตอนนี้บ้านเมืองเรานะฮะมันมีหลายคดีหลายเคสนะครับผมเคยได้นั่งสัมภาษณ์นักผู้ต้องหาผู้ต้องโทษ ผู้ต้องขังหลายๆคนนะครับทุกคนก็ล้วนแต่อยากจะกลับตัวอยากจะย้อนอดีตทั้งหมดนะครับอย่างตอนนี้อย่างเรื่องราวของพวกนี้อย่างไอเนี้ย หากยังไม่ได้อยู่กับผมไม่รู้ว่าจะไปก่อเหตุอะไรหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบเพราะความเมาเพราะความโมโหความหึงหวงความอะไรต่างๆแต่ผมก็อบรมสั่งสอนบ่มนิสัยปรับพฤติกรรมละลายพฤติกรรมออกนะฮะ ให้กับเขาพวกเขานะครับ มีโอกาสให้กำลังใจพวกผมนะครับแอค15โลก็อยู่นี่อาร์มนี่และนามก็อยู่นี่นะฮะนี่ก็คนดู คลิปวันนั้นที่เดินทางมาทุ่งนานะคนดูเป็น10 ล้านเลยนะครับใน YouTube โอ้ยใน Facebook ของผมเพจตะลึงกรุงจอห์นนี่มือปราบคนดูเยอะมากนะฮะ คนให้กำลังใจนะเป็นเรื่องราวของการให้กำลังใจครับ ไม่ได้เป็นเรื่องราวของการจัดฉากใดๆไม่ต้องการมาสร้างกระแสสร้างภาพอะไร คลิปต่อจากนี้ไปที่ถ่ายทอดก็เพียงอย่างหวังเตือนสติน้องๆเยาวชน หวังเตือนสติและให้กำลังใจคุณไม่รู้หรอกว่าพวกโลกสวยกินเกียนมามึงไม่รู้หรอก แต่อย่างน้อยกูก็ได้ ให้กำลังใจ ให้ข้อคิดในการดำเนินชีวิตอยู่บนความไม่ประมาทอยู่ในการตั้งสตินะหลายๆคนนี่แม่งเก่งจังในโลกโซเชียลเกรียนจังด่านู้นคนนู้นคนนี้คนนั้นนั่นแหละ สักวันหนึ่งถ้ามึงพลาดมามึงคอยดูเถอะ อย่าพลาดเลยกันนะคนประเภทนี้อย่าพลาด สำหรับผมผมให้กำลังใจคุณอยู่แล้วถ้าคุณด่าพวกผมผมไม่ซีเรียสผมไม่ตอบโต้ไม่โต้แย้งผมคนจริงพอนะฮะแต่สิ่งที่ผมกำลังถ่ายคลิปและถ่ายทอดให้พวกคุณได้เห็นได้ชม ก็เพียงอย่าหวังให้เพื่อให้กำลังใจพวกคุณบางครั้งคุณอาจกำลังท้อกำลังโมโหกำลังจะหงุดหงิดนะฮะก็ดูดินี่เขาชีวิตของพวกเขาเหล่านี้อาจจะไม่ได้ดีเท่าคุณณเวลานี้ก็ได้เขาอาจจะไม่ได้เขาอาจจะไม่ ได้มีความสุขเท่าที่คุณอยู่ก็ได้นะฮะคุณดูคนเหล่านี้นะฮะตอนนี้ก็ ดูดิครับหน้าตาวันหนึ่งผมอาจจะให้ไปล่อซื้อยาก็ได้ ให้ไปล่อซื้อปืนก็ได้ <laughs> ใครจะไปรู้นะฮะ พวกนี้เขาอาจจะพร้อมจะทำประโยชน์ให้กับสังคมและหน่วยงานและกับประเทศชาติบ้านเมืองกันแล้วนะครับ นี่นะฮะการให้อภัยกันการให้โอกาสกันการให้สิ่งดีๆให้แก่กันและกันนะครับสำหรับท่านใดมีน้ำใจนะครับผมไม่รับเป็นเงินนะฮะผมไม่ผ่านเงินแต่ถ้าจะให้เงินเขาก็ต้องเดี๋ยวรอผมพาเขาไปเปิดบัญชีนะฮะ ทำบุญกับคนเพื่อนที่มีมนุษย์มีลมหายใจนะฮะก็ถือว่าเป็นทานอันยิ่งใหญ่นะครับ สำหรับผมพลังแค่เล็กๆน้อยๆให้เขาได้เท่าที่ผมช่วยได้ก็ถือว่าเป็นการให้กุศลการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับ มีหลากหลายอารมณ์หลากหลายเรื่องราวในอดีตที่เอามาเล่าสู่กันฟังเอามาให้ข้อคิดเอาให้มาเตือนภัยใช่ไหมอาม
ครับผม
ใช่ไหม
ครับ
มีอะไรอยากจะสอนน้องๆไหม น้องๆเยาวชนที่กำลังดูคลิปอยู่
วันนี้ก็
อะไร ในการปรับปรุงตัวการต้องการรักษาโอกาสมีเรื่องราวอะไรอยากจะเล่าไหม มีอะไรบอกไหม
อยากจะบอกว่า วันนี้
ต้องไม่ใกล้หน่อยพูดดังๆเสียงดังๆหน่อย
นะครับก็ไม่รู้จะไปยังไงนะครับ ส่วนอนาคตก็ไม่ต้องไปคิดถึงมันครับผมทำวันนี้ดีที่สุดครับผม พยายาม มีสติ ยับยั้งชั่งใจอย่าใช้อารมณ์
ดีเยี่ยม
เพราะว่าทำไปแล้วมันจะผิดพลาดไปตลอดไม่สามารถแก้ไขได้เหมือนอย่างที่ผมนะครับ
เยี่ยมมาก
นะทุกวันนี้ก็อยู่กับพี่จอนนี่นะครับ
เป็นไงสนุกดี
ก็ ละลายพฤติกรรมหมดแล้วครับผม
เป็นไงพี่เจ๋งไหมว่าละลายพฤติกรรมมึงได้
เก่งมากครับผม
โอเคนอกเหนือจากถ่ายคลิปนี่มันโดนผม
ครับผม
อบรมสั่งสอนเยอะมากนะครับ อยากให้เขาเป็นคนดีครับไม่มีอะไรหรอกครับจริงๆแล้วผมไม่จำเป็นจะต้องเอามาไว้ก็ได้มาอยู่ด้วยเพราะพนักงานผมมีเกือบ50ชีวิตอยู่นี่ ผมเรียกใช้คนไหนก็ได้ แต่การให้โอกาสนะครับในเมื่อเขามาแล้ววาสนาชาติที่แล้วอาจจะเคยร่วมรบกันมานะชาติที่แล้วผมอาจจะอยู่ในสนามรบมันก็อาจจะอยู่สนามรบด้วยกันมาชาตินี้มันได้พเนจรมาเจอกัน ก็เลี้ยงกันไปวันหนึ่งกูอาจจะตกอับมึงอาจจะยิ่งใหญ่ขึ้นมึงก็คงอาจจะไม่ทิ้งกู น้ำใจคนเราบุญคุณนะครับ หลายๆคนแม่งเข้ามาหาผมก็หวังผลประโยชน์จากผมพอไม่ได้ผลประโยชน์ก็ หนีไป หลายๆเรื่องหลายอย่างชีวิตมนุษย์ อยู่ที่การคิดดีนะครับเทวดาฟ้าดินปู่ย่าพญานาคส่งเสริมอยู่แล้วนะครับเหมือนผมเนี่ย กูไม่จำเป็นต้องเอามึงมาสร้างกระแสมาถ่ายคลิปถ่ายอะไรมากมายแต่ในเมื่อมึงมาอยู่กับกูแล้ว ทานถ่ายคลิปของกูถ้ามันเป็นประโยชน์ต่อผู้ได้รับชมคลิปมันเป็นถือว่าเป็นกุศลทาน มันเป็นวิทยาทานมันเป็นการสร้างแรงบันดาลใจการให้ข้อคิดการเตือนภัยการให้สติเข้าใจไหม การนำเสนอการถ่ายทอดพวกนี้นะจริงๆกูนอนอยู่เฉยๆของกูกูก็มีเงินเดือนตำรวจ ว่างกูก็ไปจับโจร แต่สิ่งที่ทำ สิ่งที่ให้โอกาส นะสิ่งที่ให้ ก็เพียงแต่เพื่ออยากจะ แผ่กระจายโมเลกุลของความดี เผื่อน้องๆเด็กเยาวชนรุ่นใหม่เมล็ดพันธุ์ใหม่เขาอยากจะเติบโตมาเหมือนจอนนี่มือปราบ เขาแบ่งปันได้เขาให้กำลังใจกันได้เขาให้กำลังใจมีเศรษฐีเขารวยกว่ากูเยอะแต่กูไม่พูดถึงหรอกบางคนเขา ก็อาจจะ มีทั้งคนที่ให้กำลังใจคนให้น้ำใจคนบางคนก็ขี้เหนียวก็มีเยอะแยะมากมายนะโลกมัน หลากหลายเรื่องราวหลากหลายรูปแบบ ไม่เป็นไรอย่าไปพูดถึงเรื่องพวกนั้นเอาเป็นว่าในขณะที่เราอยู่ด้วยกัน เราให้กำลังใจพอกูให้เป็นกำลังใจพวกมึงเช้ามากูถามมึงกินข้าวยังหาอะไรให้พวกมึงกินงานในหน้าที่กูมอบหมายทำตามหน้าที่ทำเกินหน้าที่ก็ถือว่าให้กำลังใจกูชมกูชมต่อหน้านะเว้ย นะทำดีก็ชื่นชมทำไม่ดีกูก็ด่าก็สอนก็บอกกันไปนะ ถึงเวลาพักก็พักนะครับสุดท้ายนี้นะครับคลิปนี้ก็หวังเป็นกำลังใจทุกท่านเข้ามาแล้วกรุณาคอมเมนต์ให้สุภาพเลยกันอย่าเกรียนนะผมอ่านทุกคอมเมนต์อย่าเกรียนเดี๋ยวถ้าเกรียนเดี๋ยวผมเกรียนคืนแล้วคุณจะไม่มีที่อยู่นะ ผมอาจจะไปเยือนถึงบ้านเลยนะ หรือให้ FC ผมไปเยือนคุณถึงบ้านเลยนะ ลูกผู้ชายจริงๆแล้วผมไม่ได้สร้างปัญหาให้คุณไม่ได้ด่าคุณคุณอย่ามาด่าผม นะเข้าใจนะรู้เรื่องนะ สายมืดๆสายเทาๆของผมสายดำๆลูกน้องสายนั้นที่ไม่ปรากฏกายอีกเยอะแยะนะฮะ ก็พร้อมที่จะให้กำลังใจ ผมอาจจะไม่ใช่คนดังเหมือนหลายๆคนนะฮะแต่ผมมี FC ที่เขาพร้อมที่จะเปิดให้ผมอยู่นะ <laughs> ผมก็อยู่ในโลกอย่างนี้แหละฮะอยู่ในบรรยากาศอย่างนี้นะครับว่างก็ พักผ่อนอยู่ทุ่งนาค้าขายทำมาหากินมีภารกิจก็ไปจับโจรงานในหน้าที่ไม่สามารถลงคลิปได้งานในหน้าที่ไม่สามารถถ่ายทอดลงโซเชียล Facebook Line YouTube ได้นะฮะถ่ายคลิปไปดีกว่าไป ทำรีดไถประชาชนไปสร้างปัญหาประชาชนไปค้ายาบ้าไปรับจ้างฆ่าคน ได้เล็กน้อยคลิปละ100 200ก็พอได้ค่าข้าวสารให้กับน้องๆกินให้ค่า ขนมค่ากินค่าอยู่เขา ก็ดีกว่าไปทำสิ่งผิดกฎหมายอ่ะสุดท้ายนี้ขอเป็นกำลังใจทุกท่านขอเป็นกำลังใจทุกคนขอทุกคนที่รับชมคลิปนี้ทุกคนนะครับ รวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะลูกผู้ชายด้วยกันไม่จำเป็นต้องตัดสินด้วยกำปั้นไม่จำเป็นต้องมาเกรียนใส่กันไม่ชอบก็บล็อกไม่ชอบก็ผ่านไปโอเคนะครับตามนี้ด้วยความเคารพครับจอห์นนี่มือปราบครับแอด15 โลครับอาร์มนิรนามครับสวัสดีครับ
15 โลครับ
ครับ